อำเภอคำเขื่อนแก้วยินดีต้อนรับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานอำเภอคำเขื่อนแก้ว ขนาดและที่ตั้ง มีพื้นที่รวมทั้งสิ้น 399,000 ไร่ อยู่ห่างจากจังหวัดยโสธรประมาณ 24 กิโลเมตร เขตการปกครอง 13 ตำบล 115 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล 12 แห่ง เทศบาลตำบล 2 แห่ง จำนวนประชากร 65,467 คน จำนวนครัวเรือน 21,044 ครัวเรือน ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบสูงทุ่งนาสลับป่าโปร่งสภาพดินเป็นดินร่วนปนทรายไม่อุ้มน้ำ มีที่ลุ่มเป็นบางบริเวณ มีแหล่งน้ำที่สำคัญสองสายได้แก่ 1. แม่น้ำชี ไหลผ่านทางทิศตะวันตกของอำเภอ 2. ลำเซบาย ไหลผ่านทางทิศตะวันออกของอำเภอ ผลิตภัณฑ์โอท็อป 1. ไก่ย่างบ้านแคน 2. ถั่วลิสงอินทรีย์ 3. ผ้าทอพื้นเมืองลายดอกลุมพุก 4. กะหรี่ปั๊บ ผลการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงมหาดไทย 1. การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 1.1 การปราบปราม มีผลการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวน 217 คดี ผู้ต้องหา 220 ราย ของกลางยาบ้าจำนวน 3,773 เม็ด 1.2 การบำบัดรักษา เป้าหมายการนำผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เข้ารับการบำบัดรักษาจำนวน 230 คน ผลการดำเนินการจำนวน 255 คน คิดเป็นร้อยละ 110.86 โดยแบ่งเป็น ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด 233 คน ผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติด 22 คน 2. การขับเคลื่อนนโยบายรวมพลังรักศรัทธาแก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ Quick Big Win ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ได้มีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ในระดับอำเภอระดับตำบลและระดับหมู่บ้าน เพื่อแจ้งแนวทางปฏิบัติข้อสั่งการและมอบหมายให้คณะกรรมการดำเนินกิจกรรมทอดผ้าป่ายาเสพติด เพื่อรวบรวมรายชื่อผู้ค้าผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด และผู้ที่มีอาการทางจิต ผลการดำเนินการเมื่อวันที่ 29 ถึง 30 ตุลาคม 2568 คณะกรรมการได้ลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรมทอดผ้าป่ายาเสพติดจำนวน 13 ตำบล 115 หมู่บ้าน ครบทุกหมู่บ้านคิดเป็นร้อยละ 100 3. โครงการคนละครึ่ง plus มีจำนวนร้านค้าที่ลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 473 ราย แบ่งเป็นร้านค้าใหม่ 82 ราย และร้านค้าเดิม 391 ราย 4. งบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ 12 แห่ง วงเงินรวม 79,416,200 บาท ปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ 10 แห่ง วงเงินรวม 86,478,000 บาท 5 โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน แผนปฏิบัติการโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินปี 2569 มีสายสำรวจเข้าดำเนินการในพื้นที่จังหวัดยโสธรจำนวน 1 สาย เป้าหมาย 796 แปลง ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2569 รวมทั้ง 9 อำเภอ 76 ตำบล 1,448 ระหว่าง ในส่วนของอำเภอคำเขื่อนแก้วจำนวน 13 ตำบลรวม 276 ระหว่าง